สวัสดีค่ะ ครูน้ำนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเนาะในบทของคณิตศาสตร์ม สาม ใช่ไหม ชื่อบทก็คือระบบสมการเชิงเส้น เอ่อ สองตัวแปรใช่ป่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยเรียนมาแล้วแหละเรื่องสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ถ้าใครจำได้ ที่มันจะต้องมีการพลอตกราฟ x y ใช่ป่ะ ที่เป็นคู่อันดับ x y แล้วก็มีพิกัดฉากเนาะ แล้วเราก็เอ่อหาคู่อันดับออกมาเป็นสมมุติว่าคู่อันดับสอง หนึ่ง คู่อันดับห้า แปด แล้วเราก็พลอตกราฟออกมาจำได้ไหม แล้วเราก็จะไปดูอะไรบ้างนะ ดูความชัน ดูจุดตัดแกน y ดูว่ามันทำมุมแหลมหรือมุมป้านกับแกน x อะไรพวกนั้น ยังจำได้อยู่ไหม เออ เราเคยเรียนมันมาแล้ว แต่พอมันมาเป็นคำว่าระบบ คำว่าระบบมันง่ายนิดเดียวจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณน้ำเปิดจอใหญ่ๆ คำว่าระบบมันเปลี่ยนจากเดิมที่เราเคยเรียนเนื้อหา เรื่องสมการเชิงเส้นสองตัวแปรเนี่ยมานิดเดียวเอง ก็คือจากเดิมเราเรียนแบบล็อกข้างซ้าย อันนี้เดี๋ยวครูน้ำเกริ่นให้ฟังก่อน เราเรียนแบบล็อกข้างซ้ายคือเราจะรู้จักสมการออกมาที่เป็นสมการเส้นตรงใช่ปะ จะมีตัวแปรสองตัวก็คือ x กับ y จัดรูปนู่นนี่นั่น เราก็จะหาความชัน หาจุดตัดแกน y หานู่นหานี่ได้ หาจุดตัดแกน x หาจุดตัด เอ่อ จุดตัดแกน y แกน x ความชัน อะไรพวกนี้ได้หมด แล้วเราก็จะมีการพลอตคู่อันดับลงไปบนกราฟสักประมาณ สาม สี่ ห้า จุด แล้วมันก็จะเรียงไปแนวเส้นตรงก็ลากเส้นจบอะไรแบบนั้น หรือบางทีถ้าเรียนยากหน่อยเขาก็จะให้แบบสมการนี้มีความชันเท่านี้ผ่านจุดคู่อันดับนี้นะ สมการหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรแบบนั้นเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราเรียนมาทั้งหมดเมื่อก่อนเนี่ย มันจะเป็นสมการเดียว หนึ่งข้อหนึ่งสมการหนึ่งเส้นตรง แต่พอมันเป็นคำว่าระบบ มันเป็นการเอาสมการมากกว่าสองสมการมาเจอกัน โอเคไหมอ่ะ ครูน้ำเอารูปมาให้ดูคร่าวๆ รูปอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ดูรู้เรื่องอยู่เนาะ เป็นการเอาสมการเส้นตรงเนี่ย บทนี้เราจะเรียนกันแค่สองเส้น เอาสมการเส้นตรงสองเส้นเนี่ยมาตัดกัน มาพลอตกราฟในกราฟเดียวกัน แล้วก็มาดูลักษณะว่า ในเมื่อเราบอกว่าคู่อันดับที่อยู่บนเส้นตรงพวกนี้เราเรียกว่าคำตอบของสมการหมดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอาสองสมการมาพิจารณาร่วมกันบนกราฟเดียวกัน พบว่ามีจุดที่มีคำตอบร่วม แบบกราฟแรกก็คือมันเกิดการตัดกัน เราก็จะพบว่ามีคำตอบร่วมหนึ่งคำตอบ อ่ะ นี่นี่คือ keyword มันนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพลอตกราฟแล้วเขียนกราฟปุ๊บ มันออกมาเป็นรูปแบบการขนาน ไม่มีทางที่จะลากเส้นตรงแล้วจะเจอกัน ไม่มีทางที่จะมีคำตอบร่วมกัน เพราะมันจะขนานกันไปเรื่อยๆ นึกออกไหม แบบที่สามก็คือพอวาดกราฟออกมาปรากฏว่ามันทับกันพอดี ถ้าทับกันพอดีตลอดเส้นตรงแนวนี้จะมีคำตอบร่วมกันไปเรื่อยๆ ก็เลยมองว่าเป็นคำตอบที่มากมายไม่จำกัด มีแค่สามเคส ตัดกัน ขนานกัน ทับกัน อ่ะ แต่ว่าเราจะมาเรียนกันลักษณะประมาณว่า จะรู้ได้ยังไงว่ามันตัดกัน จะรู้ยังไงว่าขนาน รู้ได้ยังไงว่าทับ และถ้าตัดกัน มันตัดกันที่คำตอบเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวครูน้ำจะมีสอนวิธีคิดว่าจริงๆแล้วมีทั้งหมดกี่วิธีการในการหา ในเคสแรก เคสแรกนะ ส่วนเคสที่สองกับเคสที่สามก็มีวิธีการสังเกตให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบทนี้ไม่ยาก แต่หัวข้อที่เราเรียนเราเรียนสามหัวข้อเนาะ เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องแบบแนะนำระบบสมการเชิงเส้นก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง หัวข้อที่สองเราจะเรียนว่าเอ่อการแก้ระบบสมการมันแก้ยังไงมีกี่วิธี และยากที่สุดของบทนี้จะเป็น part ของโจทย์ปัญหา ลักษณะโจทย์ปัญหาเรื่องนี้จะเป็นแบบ <coughs> มันจะมีตัว unknown อยู่สองตัว เช่นครูน้ำบอกว่า เอ่อ ไปซื้อของที่ตลาด ซื้อเป็นส้มกับองุ่น <coughs> ซื้อส้มมาสองโล องุ่นสามโล จ่ายเงินไปร้อยหนึ่ง ซื้อส้ม เอ่อ เมื่อกี้สองโลสามโลเนาะ ซื้อส้มห้าโล องุ่นหนึ่งโล จ่ายไปร้อยยี่สิบ ถามว่าส้มกับองุ่นโลละเท่าไหร่ อันเนี้ยเป็นเรื่องของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ตัวแปรหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ ราคาส้มกับองุ่น อ่ะ นั่นแหละก็คือเป็นการมาดูว่า เอ่อ ตัวแปรที่เกิดขึ้นมีสองตัวนะ ที่เป็น unknown คือเราไม่รู้ แล้วเราก็สร้างสมการออกมาสองสมการ แล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการแก้คำตอบ นั่นแหละ แค่นั้นเอง มัน มันไม่มีอะไรยากเลย โอเคนะ เอ่อ part ของระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรเป็นคลิปตอนที่สี่แล้วเนาะ วันนี้เราจะจบส่วนที่เป็นเนื้อหากันใช่ไหม เราจะจบส่วนที่เป็นเนื้อหากันด้วยโจทย์ปัญหา สตาร์ตตั้งแต่ข้อที่เจ็ดจนถึงข้อที่สิบห้า เพราะว่าไอ้ส่วนที่โจทย์ปัญหานี้เรามีสิบห้าข้อเนาะ แล้วก็คราวที่แล้วที่ครูน้ำสอนไว้ตอนที่เราเรียนตอนที่สาม ครูน้ำพูดถึงการบ้านสองข้อบอกว่าอยากให้เราลองไปทำข้อเจ็ดกับข้อที่แปดใช่ไหม เอ่อ ยากขึ้นกว่าที่เราเรียนกันตอนที่แล้ว แต่ครูน้ำอยากลองดูว่าเราจะพอทำได้ไหม ถ้าเราไปนั่งทำด้วยตัวเอง เพราะจริงๆแล้วมันยากแค่ตอนตีความแล้วก็ตั้งสมการ ไม่ใช่ยากตอนแก้สมการเนาะ ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวครูน้ำจะเฉลย แล้วเราก็เช็คกับคำตอบตัวเองว่าตรงกันหรือเปล่า อ่า ข้อนี้เขาบอกว่าแสนดีกับสวนี อ่ะ แสนดีกับสวนีเป็นเด็กดี แสนดีก็คือเด็กผู้ชาย สวนีก็คือเด็กผู้หญิง เป็นเด็กดีด้วยนะ ขยันเรียนและมัธยัสถ์นะ มัธยัสถ์ก็คือเหมือนเป็นคนประหยัดอดออมรู้จักเก็บอะไรอย่างเงี้ย มัธยัสถ์ ทั้งสองตกลงกันว่าจะออมเงินส่วนที่เหลือจากค่าขนม ไว้ซื้อเครื่องดนตรีที่ชอบคนละชิ้น อ่ะ ก็คือจะเอาไปซื้อ ไม่รู้ล่ะ ซื้อกีตาร์ ซื้อกลอง ซื้อเปียโน ไม่รู้เหมือนกัน สิ้นภาคเรียนที่หนึ่งก็คือพอหมดเทอมหนึ่งเนี่ย พวกเขาพบว่า สองส่วนสาม ของเงินที่เสาวนีออมได้ มากกว่าครึ่งหนึ่งที่แสนดีออมได้อยู่สิบบาท อ่า สองในสามของเสาวนีมากกว่าครึ่งหนึ่งของแสนดีอยู่สิบบาท ประโยคแบบนี้คุ้นๆไหม ถ้ามีคำว่ามากกว่า จุดจุดจุดมากกว่าจุดจุดจุดอยู่จุดจุดจุด ประโยคแบบนี้ถ้าใครเคยเรียนกับครูน้ำจะรู้ว่าสมการนี้ตั้งง่ายมาก เดี๋ยวครูน้ำจะสอนตั้ง เพราะเวลาเจอแบบนี้เมื่อไหร่ครูน้ำจะชอบพูดว่า เช่นถ้าครูน้ำพูดว่า ยี่สิบ มากกว่า สิบห้า อยู่ ห้า บาท พอพูดแบบนี้เราจะตั้งสมการได้ทันทีเลย ยี่สิบ มากกว่า สิบห้า อยู่ ห้า บาท เพราะฉะนั้นไอ้ประโยคที่ไฮไลท์เหลืองๆอ่ะคือการลบ ไม่มีอะไรยาก แต่ประเด็นเลยเริ่มต้นคือเราควรจะสมมุติก่อนว่าเราจะให้แสนดีเท่าไหร่และสาวนีเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ แสนดีมี x บาท แสนดีออมได้ x บาท พอสิ้นภาคเรียนที่หนึ่งเนาะ เสาวนีอ่ะ ออมได้ y บาท อย่าลืมเราต้องใช้สองตัวแปรนะคะ สองตัวแปร ประโยคที่หนึ่งเขาบอกเราว่า เอ่อ สองส่วนสามที่เสาวนีออมได้ สองส่วนสามที่เสาวนีออมได้ อ๋อ เขียนผิด โทษที สองส่วนสามของเสาวนีคือ y มากกว่า คำว่ามากกว่าตอนนี้คือลบค่ะ การลบ ส่วนต่างมากกว่าคือการลบ คำว่าอยู่ตัวนี้คือคำเครื่องหมายเท่ากับ จำนะ เพราะฉะนั้น สองส่วนสาม y ลบกับครึ่งหนึ่งของแสนดี อยู่ก็คือเท่ากับ สิบ บาท ได้มาแล้วสมการหมายเลขหนึ่ง อ่า ได้มาแล้วสมการหมายเลขหนึ่ง เดี๋ยวครูน้ำขอจับใจความอีกสมการหนึ่ง เมื่อแสนดีนำเงินรางวัลที่ได้ แสนดีนะ แสนดีนะ นำเงินรางวัลที่ได้จากการตอบปัญหาคณิตศาสตร์มาอีก หนึ่งพัน มาบวกกับเงินที่ออม อ่า เขากลับมีเงินเป็นสามเท่าของเงินเสาวนี ปรากฏว่า แสนดีเนี่ยไปแข่ง อ่า ชนะเลิศคณิตศาสตร์ได้มาอีกพันหนึ่ง ก็เลยเอาเงินพันหนึ่งมารวมกับเงินตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ ตอนนี้นะ เอ่อ แสนดีเนี่ยเขาจะมีเงิน เดิมเขามีพัน เอ้ย เขามี x หนึ่งใช่ไหม เขามี x เขาได้ตังค์มาอีกพันหนึ่งค่าตอบปัญหาคณิต บวกอีกพันหนึ่ง เอ่อ ตอนเนี้ยกลับมีเงินก็คือตอนเนี้ยหน้าตอนนี้พอรวมพันหนึ่งแล้ว กลับมี มีเป็นเท่าไหร่ มีเป็นสามเท่าของเสาวนีละ เสาวนีคือ y อันนี้คือสมการหมายเลขสอง พอได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องยาก เขากลับมีเงินเป็นสามเท่าจริงๆคุณน้ำต้องคิดคำว่าเป็นสามเท่า เป็นก็คือเท่ากับ อ่า เป็นก็คือเท่ากับ สมการตั้ง คือจริงๆแล้วอะถ้าเราเข้าใจ มันจะยากแค่การตั้งสมการ เพราะการแก้สมการไม่ใช่เรื่องยาก ครูน้ำสอนเรามาเยอะแล้วใช่ไหม เออ อ่ะ โอเค คราวนี้ เอ่อ เดี๋ยวครูน้ำจะใช้ปากกาสองสี คือสีน้ำเงินกับสีเขียว สมการไหนที่ถูกแปลงออกมาจากสี สมการที่หนึ่งจะใช้สีน้ำเงิน สมการไหนที่แปลงออกมาจากสมการที่สอง เดี๋ยวเราจะใช้สีเขียวกัน เพื่อแบบป้องกันการสับสน อ่ะ เอ่อ เห็นสมการที่หนึ่งเนี่ย เราเข้าใจว่ามันดูเป็นเศษส่วนเนาะ มันก็จะยากใช่ป่ะ มันก็จะยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวครูน้ำจะเอาสมการที่หนึ่งมาคูณด้วยหก ก็คือคอรนอของมัน เราจะได้ออกมาเป็น เอ่อ สี่ วาย คูณหกตลอดทั้งสมการนะ ลบ สาม เอ็กซ์ อีกฝั่งหนึ่งคูณหกด้วยนะ หกสิบ อันนี้จะเป็นสมการหมายเลขสาม เสร็จแล้วสมการหมายเลขสอง ไอ้เขียวๆเนี่ย เราจะเห็นว่าเหมือน x มันจะยังไม่เท่าเพื่อน ใช่ไหม x มันจะยังไม่เท่าเพื่อน แล้วก็ยังไม่ได้จัดรูปอะไรเลย เดี๋ยวครูน้ำจะขออนุญาตทำให้ x มันเท่ากัน ให้มันกลายเป็น สาม เอ็กซ์ เดี๋ยวเราจะทำสมการสีเขียวให้เป็น สาม เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นขอจัดรูปก่อนจากสอง อ่า เราจะย้ายข้าง x ลบ สาม วาย เท่ากับลบ หนึ่งพัน ขอย้ายข้างแบบนี้นะ ยังไม่ใส่หมายเลข เพราะยังไม่เสร็จ แล้วเราก็ เอ้ย ใส่ดีกว่า โทษที เพราะเดี๋ยวครูน้ำจะคูณทั้งสมการด้วยสาม เอาสมการหมายเลขสี่คูณด้วยสาม เราจะได้ สาม เอ็กซ์ ลบ เก้า วาย เท่ากับลบ เก้าพัน อ่ะ เป็นสมการหมายเลขห้า หลังจากนั้นเราจะเอาสมการที่สามกับสมการที่ห้ามาคิดด้วยกัน เพราะตอนนี้ยังไงอะเราทำให้ x เท่ากันแล้วนึกออกปะอ่ะ ขอเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกันคราวนี้จะได้ไม่สับสน ครูน้ำจะเอาสมการหมายเลขสามบวกเข้ากับสมการหมายเลขห้าเพื่อทำให้ x มันหายไป เพราะตรงนี้ก็คือเครื่องหมายต่างกัน ถูกปะอันนึงเป็นลบ อันนึงเป็นบวก จับรวมกันหายไป จะได้เป็นลบ ห้า วาย เท่ากับ เอ่อ หกพัน กับลบเก้า หกสิบ กับลบ เก้าพัน ได้เท่าไหร่ ได้เป็น แปดเก้าสี่ศูนย์ เนาะ แปดเก้าสี่ศูนย์ เอ๊ะ คุณน้ำคิดเลขตรงไหนผิดไหม แป๊บนึงนะ ทำไมได้ เก้าพัน ล่ะ สามพัน สิ สามพัน สามพัน sorry อ่ะ มันจะได้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบ เก้า วาย เท่ากับ สามพัน เออ เก้าพัน มาจากไหน เออ ตายแล้ว อ่ะ แก้แล้วนะ แก้แล้ว เราเอาสมการที่ อ่ะ เราเอาสมการที่หนึ่ง เอ้ย ที่สามกับที่ห้า มาคิด จับมันบวกกัน เพราะว่าตรง x มันเครื่องหมายต่าง ถูกไหม เราจะได้ลบ ห้า y สามพัน กับ หกสิบ หกสิบ ลบด้วย สามพัน อ่ะ ลบ สองเก้าสี่ศูนย์ ถูกปะ ลบ สองเก้าสี่ศูนย์ ตอนแก้สมการหรือตอนแบบคิดเลขย้ายข้างเนี่ย เรากับคุณน้ำอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่คำตอบสุดท้ายเราต้องเท่ากันนึกออกปะ คณิตศาสตร์มีคำตอบมันจะค่อนข้างจะชัดเจนเนาะ มันจะไม่เหมือนพวกข้อสอบวิทย์ ได้ ห้าร้อยแปดสิบแปด ค่ะ อ่ะ ห้าร้อยแปดสิบแปด อันนี้คือเงินของเสาวนี อันนี้คือเงินของเสาวนีค่ะ เสร็จแล้วคุณน้ำต้องหาเงินของแสนดีด้วย เพราะโจทย์ถามว่าจงหาว่าเดิมแต่ละคนออมละออมเท่าไหร่ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเอาไปแทนในสมการไหนดี แทนในสมการที่สองละกัน อ่า แทนในสอง เราจะพบว่า x บวก หนึ่งพัน เท่ากับ สาม เท่าของ ห้าร้อยแปดสิบแปด ก็คือ สาม วาย นั่นเอง เราก็จะได้ x เท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ข้อนี้เราไปไว เพราะว่าเราให้ทำการบ้านมาถูกปะ เราไม่ได้มาแบบมานั่งพูดกันครั้งแรกอะ เออ เราต้องอ่านมาแล้วแหละ คราวนี้อันนี้คือเงินของแสนดี เขียนสรุปอีกนิดนึง เพราะนี่คือโจทย์ปัญหาต้องมีการสรุปนึกออกปะ เดิม เพราะฉะนั้นเดิม เสาวนี มีเงิน ห้าร้อยแปดสิบแปด บาท และแสนดี มีเงิน เจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทค่ะ โอเคนะ เรียบร้อย